คุณพ่อคุณแม่ครับ
มีอะไรล่ะลูก
คือ ผมคิดว่า ผมจะแต่งงานนะฮะ
เฮ้ยดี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 เฮ้ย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 กับพิมพ์ดาราใช่ไหมน่ะ ฮะ
แล้วตะกฤษเขาจะแต่งกับใครซะอีกล่ะคะคุณพี่ เออ ว่าแต่พ่อกฤษน่ะไปพูดทาบทามหนูพิมพ์เขาหรือยังล่ะลูก
พวกเรา ไปดูเรือนหอกันเรียบร้อยแล้วฮะ
น่า
โอ้ยมาไอ้นี่มันยังไวไฟซะจริงมามันเหมือนพ่อมันลงวะล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่จะไป พูดจาสู่ขอกับคุณพันธ์ให้นะลูกนะ <laughs> ยังไงก็หาเลิกที่มันงามยามที่มันสะดวกก็แล้วกันนะ
ครับ ขอบคุณคุณแม่ครับ
กินซะลูก
กิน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  ให้มันได้อย่างนี้สว่าง
ทิพย์ เดี๋ยวผมว่าทานเสร็จแล้วเรารีบกลับบ้านดีกว่านะป่านนี้คุณแม่เป็นห่วงนะ
เรื่องนี้มันยังไม่จบนะคะมันยังคาใจทิพย์อยู่
โถทิพย์คุณจะให้ผมทำยังไงก็ได้นะขอเพียงอย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยนะมิจ๋า
ทิพย์เกลียดขี้หน้าคุณนะรู้ไหม
โห ไอ้คนไม่ดีไอ้คนเลวไอ้คนไม่ดีคนชั่ว
เอ๊ะ ทำไมป่านนี้ชัยยะยังไม่กลับอีกนะ
โถก็ผมบอกแล้วนะป่านนี้นะไม่แน่นะมันอาจจะไปหาอะไรกินอร่อยๆอยู่กับไอ้หมอก็ได้
เฮ้ย
เป็นไงบ้างวะ
เฮ้ยดีว่ะรสชาติสมุนไพรสมุนไพร
นะ
ลองเลยลองเลย
เอาไหม
ดีไหมดีไหมดีไหม เออยี่
เป็นไงบ้างพี่
พอได้ว่ะ นี่ลองไหมไป
จะดีเหรอครับ
ดีกว่าที่คิดเลยมาสิ
เร็วๆก็ดีกว่าหิวตายล่ะ ไม่กินมากินเองมาดิ
เดี๋ยวขอลองหน่อยนะ
เห็นไหมล่ะ สมุนไพร ล้วนๆเลย
ชีวิตพัฒนาขึ้น ต้องกินแว็กถอนขนเหรอ
นี่ ถ้าคุณทิพย์เกสรยังนั่งอยู่นี่สักเดือนนะมีหวังต้องกินกันเองแน่เลย
โอ้ย
เฮ้ย หาไฟมาหาไฟมาหาไฟมาทำไฟล่างเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าคิดฟุ้งซ่านสิว่าเป็นอะไรไป อะไร
ทิพย์จะกลับแล้วค่ะ
กลับบ้าน ดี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 กลับบ้าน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 เราดีกว่าที่ไหนจะดีกว่าบ้านเราเชิญเลยทิพย์ไปบ้านเราดีกว่าไป
นี่แต่เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆนะคะ
ไม่เป็นไรไปคุยต่อที่บ้านก็ได้ทิพย์
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไอ้ยาไอ้ยาเอ้ย โอ้ยข้าจะกินแล้ว
ยิ้มอะไร ฉันยังไม่หายโกรธ
คือไอ้คนของดิฉันน่ะนะคะ มันร่ำร้องเรียกร้องเหลือเกินที่อยากจะเกี่ยวดองกับคุณพันเต็มแก่
พูดอะไรอย่างนั้นนะคุณอุษา คนของดิฉันก็ใช่ย่อยซะเมื่อไหร่ล่ะคะเนี่ย
คุณแม่คะ
เอาละเอาละแต่ว่านะว่าทางคุณสมบัติจะขัดข้องหรือเปล่า ถ้าทางผมเนี่ยจะขอลูกสาวคุณน่ะ แล้วว่าจะมั่นหมายเอาไว้ก่อนเดี๋ยวได้เลยแต่ย่ามอะไรก็ตกแต่งกันตามประเพณีไปเลย
ไม่ขัดข้องหรอกครับ จะไปขัดเขิดอะไรกัน ก็เด็กๆเขาชอบพอกันเราก็เห็นกันอยู่แล้ว
ดี
แต่ว่าเรื่องมั่นหมายนั้นไม่ต้องหรอกนะคะเป็นพิธีไปเปล่าๆจับซับจับซ้อนดิฉันว่าพอได้วันมาเมื่อไหร่เนี่ยมั่นเช้าแต่งเย็นไปเลยค่ะไม่สิ้นเปลืองดีนะคะ
ก็ดีนะ
ไอ้ทางดิฉันน่ะมันฝ่ายผู้ชายค่ะยังไงก็ได้เกรงแต่ว่าคุณพันนะสิคะจะคิดมากหาว่าพวกเราทำเฉยๆ
นั่นน่ะ
อุ้ย ไม่หรอกค่ะ
รับปากผมแล้วอ่ะอย่าแอบไปยกให้คนอื่นนะครับ
อันนี้
คนนะคะไม่ใช่ของคุณที่จะยกไปตั้งตรงไหนก็ได้
อ่า
เอา
ผมว่าทำท่าทางจะมีมวยแล้วนะคุณเทวาจะลองข้างไหน
อย่างนี้ผมก็ต้องลองทางดูพิมพ์อ่ะทางผมนะมันไปไหนไม่รอดเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แหม พูดกันรู้เรื่องอย่างเงี้ยสบายใจนะคะ ถือว่าจบไปเรื่องหนึ่ง ก็ยังเหลืออีกเรื่องหนึ่งอยู่
อ้าว แล้วอีกเรื่องน่ะของใครคะ
อยู่นี่เองเอ้ย จักกระดุกจักกระดิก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 จักกระ หอมหน่อยนะหอมหน่อยนะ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  เอ้ยดีนะเอ้ย
ฉันไม่ใช่เด็กๆนะจะมาเล่นกับฉันแบบนี้
โอ้ย ไม่ใช่เด็กเหรอแต่ทำไมงอนเหมือนเด็กๆเลยขี้งอนมากๆระวังจีเหลืองนะคนสวย
นี่ ฉันยังไม่หายโกรธคุณนะ
ยังไม่หายโกรธกันอีกเหรอเนี่ย ว้า กลับดีกว่า ไปละ ใช่หนูลืมไปแล้วหนูลืมไปเลยมีคนเขาฝากของมาให้ด้วยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ข้างล่างนี่เดี๋ยวไปหยิบแป๊บเดียวนะ รับ โอ้ยหนักช่วยรับไปหน่อยสิช่วยรับหน่อยช่วยรับหน่อยนะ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  ดีกันนะนะดีกันนะนะกิ้วกิ้วกิ้ว
คุณทำให้ฉันเสียใจมากรู้ไหม
อ๋อโทรศัพท์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้อยู่นี่อยู่นี่นะ โอ้ยหนักหนักนี่รับเร็วๆหน่อยหนักหนักมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
ฮัลโหล
ทิพย์ ผมผิด ผมเสียใจ ผมทำให้คุณโกรธ ผมรู้สึกว่าตัวเองน่ะผิดมากๆเลย แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะว่าผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องขึ้นนะ
ทำไมคุณถึงไปนอนกับเขาล่ะคะ
ผมเสียใจ แต่แปลกนะทิพย์ ผมรู้สึกเสียใจที่ไปนอนกับเขา น้อยกว่าที่ผมรู้สึกเสียใจที่ทำให้คุณเสียใจซะอีก คุณ มีคุณค่าในความรู้สึกของผมยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดนะทิพย์ ยกโทษให้ผมนะทิพย์